มีมฮาฮาที่ทำจากภาพ อโมตุส อโมตุส มันคืออโมตุส อโมตูด ได้เวลาขี้แล้วปวดขี้ Skibidi Toilet ออกมา ขี้แล้วขึ้นสวรรค์ทันที เพราะขี้แล้วโดน Skibidi กัดตูด วิญญาณลอยสู่ขึ้นสวรรค์ คนบวกสามเหลี่ยม เท่ากับ สวัสดีครับ ผมคือปีศาจ Backroom ตัวใหม่ ใครยังเล่นเกม Backroom อยู่ อย่าลืมไปเจอผมด้วยนะครับ ผมคือปีศาจตัวใหม่ อย่างกับปีศาจ Backroom ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า นี่คือ SCP ที่ระดับมากกว่าเคเตอร์ เละเป็นขี้มันแล้วเพื่อนนั่นมัน SCP อะไรเละเป็นขี้เลย ใครโดนก็มอดไหม้ แล้วมันก็จะคลุ้มคลั่งไปฆ่าคนอีกล้านคน มันผ่าครึ่งโลกเลยแล้วมั้ง SCP ระดับเคเตอร์มาเจอกัน เออ ทำไมเผ่าพันธุ์เดียวกันของระดับเคเตอร์มันไปเจอของสองกัน มันเจอกันสองตัวอย่างนั้นเหรอ ว้าว ระเบิดนิวเคลียร์บอม คนทั้งโลกตายเพราะมันแค่สองตัว SCP ระดับเคเตอร์ที่มากกว่าเคเตอร์จริงๆ โลกระเบิดกันเลยทีเดียวครับ พวกเราต้องจัดการมัน เราต้องเอาปืน RPG 100 ล้านอันมายัดปากมัน แล้วเอาของที่สามารถทำร้ายมันทุกอย่างได้ เอายัดปากเจ้าพวกนี้ ไว้กับพวกนี้